พวกเราเป็นเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลากระพงขาวในกระชังบริเวณตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ ชื่อว่าอากฤษฟาร์ม
ต่อทิติลาภชูสง่านะครับเป็นดีไซเนอร์นะครับความชอบส่วนตัวมากกว่านะครับที่เราชอบที่จะทำงานเรื่องของเกี่ยวกับกลิ่นนะครับเพราะเรามองเป็นศิลปะอย่างหนึ่งครับทางเรานะครับก็เลยทำออกแบบผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ร่วมกันนะครับเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ร่วมใช้กับตัวสำหรับปลากระพงนะครับสำหรับคนที่ชอบทำและทานปลากระพงนะครับ
ตัวผลิตภัณฑ์จะเป็น box set ชื่อ RASA Secret Senses เนื้อปลากระพงขาวเกรดพรีเมียมแล่แบบพรีเมียม ในกล่องจะมีน้ำซอส Secret Sauce อีก 2 สูตรแนบมาให้ด้วย ในกล่องก็จะมีสเปรย์น้ำหอมดับกลิ่นคาว
ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นสเปรย์กำจัดกลิ่นคาวสำหรับมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าสเปรย์ตัวนี้เนี่ยผลิตมาจากสารสกัดธรรมชาตินะครับลูกพลับนะครับซึ่งสามารถช่วยทำให้กำจัดกลิ่นคาวบนมือได้ถึง 60% ด้วยกันนะครับ